สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน โดย อ้ายเขยปอมสิพาไปไสเด้มื้อนี้เนาะ
ตึกแห ตึกแห
ปาที่เท่า
ไปเบิ่งตึกแห บ่แม่นตึกแหดอก
โอ้ย งัวควายคือหลายแท้อ้ายนี่ จับขายนำเป็นหยังนี่ ของเจ้าบ่นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย งัวควายเต็มทีบเลย พู้น มีทั้งงัว มีทั้งควาย
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
พาพี่น้อง ลงท่งลงท่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หาปูหาปลา หาแนวกินแลงเพิ่นว่า โดย หาอยู่หากินคือเก่าลูกพี่ว่า เจมมี่ขี้ดื้อสิพาลงหนองมื้อนี้ แต่เก่ามันพอกอยู่ แต่เก่านะ มันพอกอยู่เจม เบิ่งดู กบแล่นลงเลยนะ
แหม มันตื่น มันสิลง
โดดลงแล้ว สบายดีเจมมี่ สบายดีป้าลุงเร็วๆ
สบายดี สบายดี
สิหากบนำบ่เดี๋ยวนี้ หำ เออ ของแม่ใหญ่นะ
บ่แม่น
ของแม่ใหญ่
เอ้ย เอามาไว้
แม่ใหญ่ไง
ที่ว่า
แม่ใหญ่ โดย ของแม่ใหญ่ มาหามสิหากบบ่ ห่วย มาหามสิลงหนองบ่ซะ งมปลานำพ่อดอง มันพอกอยู่บ่นี่นะ เอ้า คือเงียบจีรี่อยู่แท้นี่ แต่เก่า โอ้ย มันก็พอกตำตีมตำตีมอยู่เลยนี่
ลูกน้องใหญ่ตา
<laughs> เอาโลดแล้วคันไหว สลามหม่องทางนั้นนะ คันบ่มี บ่มีทางนี้นี่ หว่านลงเบิ่ง คันของแล้วก็ได้ลงงม น้ำเลิกได้ เอาไว้เด้อ เอาไว้เด้อ แม่ใหญ่นะ แม่ใหญ่ให้ได้นะ
แม่ใหญ่เอาไว้เนาะ แม่ใหญ่มา แม่ใหญ่สิให้
หลานสาวสิพากันลงหนองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงมา ไปไว้ ไว้
มันบ่เก่งนะเจมี่นี่ เว้าเป็นซื่อๆ เปิดกล้องมาเว้าบ่เป็นซ้ำ
อยู่เฮือนน่ะ สวัสดีครับก็เป็น
สวัสดีครับก็เป็น โอ้ มาลุ้นเนาะ ลุ้นพี่น้องเอ้ย พอเจมี่กำลังสิลง อ้าว พี่น้องเอ้ย คือเต้นดงๆ อยู่เมื่อกี้นี่ เอาของมาดู ของมาดู บ่ทันได้เห็นหน้าปลาซ้ำ สั่งหลานสาว โอ้ย ปลาซิวบ่นะ โอ้โห พี่น้อง มามาเฮาขึ้นมาเฮาขึ้นมา โอ้ยเต็มเต็ม
เต็ม โอ้ยลูกคอย
โอ้ยมีแต่ปลานิลน้อยนี่
บ่ปลาคอได้ปลาดุกมีเลยเนี่ยนะ
เฮ้ยปลาดุกก็มี
ปลาดุกสองตัว
เอาปลานิลลงก่อนปลานิลลงก่อน
เอาลงลงมันสิตาย
นั่นปลาคอปลาคอ
เอามา
ว้าย ว้าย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 
ไปนะอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้จะปลานิ่นลงนี่ตาย
เก็บปลานิลเก็บปลานิลเจ็บมี่
มานะแม่ได้มันสิตาย
มันมีแม่มันแหละสิแม่นมันหลายเนาะลูกปลานิลเนี่ย
แม่นแม่
บอย
เพื่อนเต็มเต็มแล้ว โอ้กันอะไรบ่มึง ว้ายนางลง
เฮ้ยย่างลงมาอย่าง
ลงมามึงเหรออยู่ปลาดุกเนี่ย
เอาแม่ปลาดุกนะ
ข่าวพี่ยังอยู่ปลานิ่นนี่ เบิ้งอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ปลาดุกปลาคอเอาให้หมด ปล่อยแต่ปลานิล
แม่ค่ะเอาป่าตัวนี้ปลานิ่นยังอยู่ด้วย
ปลาขาวก็เอาเลยเด้อปลาขาวนะ
นั่นปลาดุกเลยสองตัว
เดี๋ยวช้องว่าปลาดุกนี่
อย่าไปเก็บมานั่งนั่งนั่ง
โอ้มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
ไม่ใหญ่อุ้ย
มันแล้วมันแล้ว
คนเลยแก้ว
แมน พอได้ปนได้แจว เอาเลยเด้อกระปูก็ได้เด้อ ปูหน้าก็เอารถ
มันได้ยำ
ปิ้งเอาปลา ปลามาปิ้ง เออมีแต่ปลานี่เนาะ ปลานิ่นน้อยเด้อ
พี่นาไอ้นะตามสีเผา
เออตกแรงนี่ก็ สิได้เผาอยู่บ่จักแหล้ว
เริ่มใหญ่แล้วเนาะยำลำบุก
หรือว่าหมดใหญ่ซ้ำนี่หรือบ่จัก
ใหญ่บ่เป็นบ่พี่กายนี่ก็โตซ้ำไหนทำตัวซ้ำจอฝ่ามือ
ตัวใหญ่อยู่ไปแล้วนี่
บ่แม่นมันบ่แม่นปลานิ่นมันนะโดนมันน้ำตัวนี้ นั่นแหละตัวนั้น พ่อสิคิดตัวมันจะลูก
แห่พังเลย
เออแห่พังเลยเด้อเชือบ เออ ลองมาดู แล่นลงน้องบ่เลยบ่จัก
เนี่ยกับไปอะกลัวมานะ
นั่นน่ะเอาไหมงมเอางมเอางมเอามันจะไปเลยนะ ใส่ของมาด้วยเจ๊
หลายตัวอยู่แล้วเนี่ย บัดแรกอะปลาดุกอุ้ยน่ะไปเลย
น่ะไปแล้วเด้ฮะ
ปลานิ่นแม่นะ
ปลาสะเพียนมึง ปล่อยลงก่อนปลาตะเพียน ไม่คือรุดแหละทันอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะ เก็บปลาก่อนพี่น้องเอ้ย เอ๊ะปลาคอน้อย นี่ ใครกลัวปลาไว้ให้เขาเจ้ามาลักบ่จักพี่น้องเอ้ย เป็นยังไง โอ้ย เข้าไปเบิดแล้วดวงเอ้ย มันเข้าในเบิดแล้ว นี่แต่ปลานิลน้อยฮะ
ปลานิลเต็มเลย
นี่แต่ปลานิลน่ะนะ ปลดลงโลด ปลดลงโลด เซาลงอยู่น้ำพอ
บักหอยก็ขึ้นมานำ
มีแต่ปลานิลน้อย
มันโซลี่
ข้าวกับตัวน้อยแท้
ปล่อยก็ปล่อย
ปล่อยโลด คำบ่อยากกิน เออ ปลานิลน้อยหลายเนาะ
โอ้โห ลูกมัน
เออ ไข่บ่จ้ะน่ะ น้ำมือน่ะ ท้องเบ่งๆ ไง
ไข่หน่อย
เฮ้ย มันมีไข่
แม่มันน่ะ ลูกมันหลายอี
หลายบ่ เออ ให้มันหลายนั่นนี่แหละ
น้องตัวนี้
ไปตึกอยู่บ่
ไปตึกลงเบิ่ง
เอ้ย กบ กบ นั่น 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 นั่น
น่ะ อุ้ย เออ กบก็มี เอ้ย เดี๋ยวมันฟูขึ้นได้ฮะ ตึกแคมอันนั้นแหละดวง น้องตัวนี้ลองเบิ่งนี่ อันนี้มันอย่าให้มันไปฮอดอัน น้ำมักจับได้ น้ำแหบ่เท่าขาดเบิดได้ฮะ ชรบ โอ้ ปลาน้องน่ะแตกบุญเลย
นี่ย่างๆ ให้มันแล่นเข้าดู
เนี่ย ถือของมานํเลยพี่เด้อ มีแต่ปลานิลนี่แหละ แสดงว่าปลานิลนี่หลายเติบอยู่ มีแต่ปลานิลบ่ อุ้ย ลงพุ่นละดวงเอ้ย คอตัวหนึ่ง มา เออ ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย อ้าว โอ้ พอได้ป่นได้แจ่วย้อนอยู่บ่ มันบ่หลายก็ป่นจ้ำน้ำ <laughs> มันหนาวเด้ มันบ่หนาวยังว่าลงไปงมเอา พอได้แกง
ปลาดุกนะ แต่ละแก้ว
แถวนี้เด้ค่ะ แถวน้ำตื้นบ่ขึ้นมาเล่นบ่ ทีนี้เห็นแต่หลังปลาค่อนะ มันสิบ่ใหญ่ดอกนี่ เห็นแต่หลัง เห็นแต่หลัง
ตัดหันแล้วก็เหยียบมันก็ไหลวูด
มาเตรียมเด้อ มันจวดไปหั่น โอ้ ตัวน้อย ตอนน้ำยังหลายนะ อู้ย มันเล่นแถวนี้ไอ้หมอเอ้ย ยามเช้านะ อันนี้ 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 เห็นบ่ บ่ทันดอก
นี่ เอาน้องนี่
เอาน้องเก่าอีกแล้ว
น้องเก่าบ่นี่
น้องเก่าตึกแล้วแล้วนี่นะ ไปน้องไง น้องมึงด้วยน้องตัวนะ แต่ถนัดเอามองเลิกมองเก่าแล้วก็ได้ พ่อมึงนี่สร้างเอาขี้ตมใจเนาะเจม
โอ้ได้แล้วนะปากป่านี่ครั้งนี้ครั้งนี้
เกินคาราเบลพ่อมึงเนี่ย
ครั้งนี้ เออ
ขี้ตมเต็มๆลูกชายเพิ่นเลย
เออปานนี้ บานแรกแหกมา
ไปไหน ไปนี่นี่นะ
ไม่ยังว่าหรอก
โอ้ยมันน้อยปล่อย
บ่ เอาไปเฮ็ดหยังแล้ว
ยังน้อยเอาแต่ปลาคอ
ปิ้ง
เอาแต่ปลาคอเอาแต่ปลาคอ
มันปิ้งกับกะ
ปล่อยปล่อยปล่อย ปลานิลน้อยเนาะ ทำบทอดเนาะซ้ำนี่นะ ทอดเบิดตูเลย
อันไปเลยเนาะน้ำจับ
มันย่านงัวหมุนไอ้หมอเลย น้ำจับกะ เอาลองเบิ่งฉลำ เออ
จับแล้วก็บ่ทัน
เลิก <laughs>
ลงคือเก่า
มันเลิกเติบอยู่ได้
เอากบ
ฮะมงกบ
คือหมกง่ายแท้
ฮะ
หมกกบ
มงกบ
ตัวหมกง่ายแท้
นะในห้อยนี่นะไม้
ชุนอยู่ป่ะ ปลาคอ ปลาดุกบ่ถึงเนาะโอ้ยบ่ได้ถือสายจะได้มาจักอยู่ไสดอกว่าพื้นก็ได้ สายจะได้ก็จักอยู่ไส
บ่เห็นปลานิลนำเลย
มงกบอะไรเลยลูกพี่นี่นะนี่ โอ้ยพูดดูนี่
หมูกบเลย
ผงกบพี่น้องผงกบ เอารถเด้อปลาเค็งนี่ เดี๋ยวย่างไปทางไหนมันติดลงจากตึกเอาเด้อดวง ย่างไปลองมึงดู โอ้โหทางพู
กบบ่
เออย่างไปพูดเดี๋ยวมันติดลงด่าแห่ไปเลยเด้อ
กระลาบ
บ่ตี
บ่มีบ่
ก็มีอยู่หัก ตึกว่างนั่นแหละนะว่างทางนั้นมุมตัวน่ะ
ใกล้ปากท่อแล้ว
เออแถวปากท่อแถวนั้นคะแนน
แถวนี้ได้มีอยู่
บ่ดิ
บ่มีกระลาบบ่
อ่ะ
นี่ล่ะสิ
มันห้วนอยากไปหาผู้สาวจะรีก็ได้ จักโตกบนะ ฮะ กบมาไหน กบในสามผู้ เออใช้โชว์ด้วยลูกพี่ ลองลงน้ำได้ ตัวหนึ่งวะนี่นะ โอ้ใช้อีกสองเลยค่ะไม่ไหว <laughs> โอ้ย
แก่สลามคือ
เออ
เลี้ยงอยู่
ที่ว่านว่านว่านว่างนะอีก
ฟังไหม
เอารถปลาขาวนี่ยับไปว่างนะตัวหนาพักบงออกมาหน่อยหนึ่งนะ อย่าว่านออกไกลมันเสียนะเนี่ย
บ้าน มันลงตามนี่ตุ้มติ้มตุ้มติ้มตุ้มติ้ม
โอ
มันบ่เห็น
้
มันหนาวเนาะ หนาวแล้วบ่โตน
อืม
แต่เบิ่ง มือนั้นมือเขาลงมาตะอีโอ้ยลายอีหลีเลยไปทางนั้นก็โตนทางนั้นก็โตน
เพื่อนกับตัวแม่ตัว
ลายทำมันตัวใหญ่เด้
ปล่อยรถไปเพียน
ก็ตะวันนะครับผม
สามสี่ สามละ
ใช่
หมาบัง
เออจองไว้ <laughs> ฉันหนาวได
ผมบ่ใช่สายจะได้
จักอยู่ใช้สายเสียใดก็ได้
ลงของ สลาม
โอ้ตุ้ย
โอ้
คอยดึงคอยดึง
โอ้ยโอ้ยดึงมา
เต็มเต็มพี่น้องเอ้ย ปาดที่ทู
นั่น
บ่ได้กินดอกคะแนนนี่นะจับสลามนะ ขาดแต่แท้แหพอเท่านี่ เต็มเต็ม ไม่เหลือพี่น้องเอ๋ยถึกปลาสลาม
อ้าวมันถูกไหม
เออหลานสาวเพิ่นฮดอันนะให้
ปลาสลามที่จับดักโจร
มันถูกไหม
ฮดพักให้แม่ใหญ่
ชิมพยังป่านั่น
พอเฒ่าปล่อยไป
ปล่อย ปล่อย
ต้องปล่อย
ปล่อยให้ปลาลูก
เห็นแล้วบ่กบใหญ่นะเห็นแล้วบ่ใช้กบใหญ่นะ
นี่
ไม่ใช่
นี่นี่
ตัวใหญ่เยอะ
นี่
ใหญ่ทำได
นี่
ใหญ่ทำได
ช้ำพี่
ทำได
ช้ำพี่
ทำพี่
เออ
โอ้ ขี่ดื้อเว้าเป็นปากเกี้ยงเบิ่งให้เบิ่งนะ สามตัวบ่
สามตัว
อย่างนี้ อุ้ยอย่างนี้อามิน
เออสามตัวพี่น้องเอ้ย
แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวบักเบลอเทอเลย เอาอะไรก็
ใส่เบ็ดก็จักว่าได้บ่ดวง
มันบ่อยากกินไปได้แล้วแม่
บ่อยากกินบ่ยามนี่
มืดยามกินแล้ว
เออ
มันอยากจำศีลแหละยามเนี่ยนะ
นี่
ไปบ้านมึงทั้งพวก มันไหลมาแล้วนี่นะ
แม่เห็นหยัง
อ่ะ
หยังดามิน
ไหนลูก
เต็มป่านั่น
เออพ่อเฒ่าปล่อย
ป
ปลาเลี้ยงอันนั้นนะ ใหญ่ยังเอา
ปล่อยให้มันใหญ่จังเอา
ถาม
มันใหญ่แล้ว
ยังน้อยปลายังน้อย
น้อย
โดย ยังน้อยพอเฒ่าแล้วปล่อย
ปล่อยหยัง
ปล่อยไปให้มันใหญ่
ต้องปล่อย
<laughs> บ่ต้องปล่อย
ผู้จักว่า
เว้ย ก็ปล่อยแล้ววะปลายังน้อย ปลายังน้อยให้มันใหญ่ซะก่อนไปพูย่างไปทางแม่จี้ไป
อุ้ย
ลองตกอย่าไปใกล้นั่นๆๆๆจะไปกิ่งลงน้อง เด้พี่น้อง นานผักเฒ่าแม่ อยู่นี่สี่นาน เฮ็ดให้เพิ่นนานใหญ่ๆเลยวะ จุใจไปเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ย ขี้งอเก็บได้แล้ววะ มันเก็บบ่ถึง กำลังแตกพี่น้องเอ้ยเนี่ย เพิ่นปลูกได้ 3-4 วันแล้วเด้นี่ เริ่มแตกจะบุจะบิแล้วเนี่ย อีกอาทิตย์หน้าก็เก็บได้แล้วเนาะไอ้มอนเนาะ เก็บใส่ป่นใส่แจ่วได้แล้วเนี่ย เบิ่งเบิ่ง สรุปผลงานก่อนเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ซ้ำกับเมื่อกี้นี่ละ เบิ่ง โอ้ย ติดกบพี่น้องเอ้ย ปาดเถอะ กบแน่ปลาคอนำ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ กบก็ได้ ไปพี่น้องเมือ เอาพี่เอา เดี๋ยว เมือ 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 สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้สำบายดี สำบายดี